ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับ เดี๋ยวไปจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าไปกันครับ ก่อนที่เราจะไปที่น้ำตกตาดโตนนะครับ เดี๋ยวผมแวะประทับตาอุทยานก่อนนะครับ จุดนี้ก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ ครับ สวัสดีครับพี่ครับ ประทับตาครับ ครับ นี่นะครับ ภายในเขตอุทยานแห่งชาติตาดโตนก็จะมีที่เที่ยว อันนี้ก็คือ มอหินขาวนะครับ เขื่อนลำปะทาว ภูพระ เนี่ยครับ วัดพระธาตุชัยภูมิเนี่ยครับ วัดพระพุทธบาทภูแฝด แต่อันที่จริงมีที่เที่ยวเยอะกว่านี้นะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ตาประทับอุทยาน เก็บไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เต็มเล่ม หลังจากที่เราประทับตาอุทยานแล้วนะครับ ด้านนี้ก็คือทางเข้าน้ำตกตาดโตน ถ้าขี่รถขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์เป็นอะไรต่างๆครับ เป็นบ้านพัก ก็เดี๋ยวเราก็ต้องหาที่จอดรถนะครับ เนี่ยครับเขาก็มีป้ายบอกห้ามรถทุกชนิดผ่านนั่นเองครับ เดินเข้าไป 300 เมตรเอง ด้านนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าตาดโตนกาแฟสดนั่นเองครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟ หากใครขี้เกียจเดินไปไกลนะครับ ก็ลงเล่นตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็น จุดลงเล่นน้ำอีกหนึ่งจุดครับ ของพลุงพลังเลยนะครับ อย่างก็จะมาปิกนิกที่นี่เลย <laughs> 300 เมตรเองครับ พอบอก300 เมตรนี่ทำไมเสียงมันอ่อนๆ <laughs> โอ้แย่ครับ ไปเจอน้ำตกตาดฟ้า 200 เมตรเองแทบแย่ครับ เดินลงมานะครับ ขวามือนี่จะเป็นสะพานสลิง ช่วงนี้หน้าน้ำนะครับ ถ่ายรูปได้อะไรได้นะครับ สามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้เลย นู่นนะครับ เราก็เห็นสะพานสลิงอยู่ลิบๆ เดินไปอีกพอได้ครับ <laughs> เดินมาแค่นิดหน่อยนะครับ เหงื่อแตกแล้ว <laughs> ผมก็เตรียมชุดมาเลยเผื่อลงเล่นน้ำด้วย ก็ลมลื่นเงียบสงบดีนะครับ แต่แดดเปรี้ยงเลย <laughs> ใกล้แล้วนะครับ เหลือไม่เท่าเก่าแล้ว <laughs> น้ำตกตาดโตนอีก100 เมตรครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำ 300 เมตรก็จริงครับ แต่เล่นเอาหอบ แต่ก็โอเคครับ สวยดี จุดด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นน้ำไหลเร็วมากเลย แรงด้วย จุดที่ผมเดินลงมานี่ก็คือกลางๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ยอดน้ำตกกันเลย เดินย้อนกลับขึ้นไปครับ เดินแค่นี้เป่าปากแล้ว เดินมาถึงขั้นกระหอบแหก ผมก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกตาดโตน อุทยานแห่งชาติตาดโตน จังหวัดชัยภูมินั่นเองครับนะครับ ก็มีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแล โอ้ สวยอยู่ครับ เดินทางจากอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ออกมาตอนมาสักตี 5ก็เริ่มหิวแล้วครับ เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน ก็แบบง่ายๆครับ วิถีฉบับคนเดินทาง เนี่ยครับ อุปกรณ์ นี่เลยครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แก้ขัดไปก่อน เดี๋ยวถ้าออกเดินทางแล้วก็ไปเจอร้านค้าค่อยแวะกินนะครับ ก็เอาแบบง่ายๆเนาะครับ กินง่ายอยู่ง่ายแค่นี้ก็โอเคแล้ว นี่แหละครับ การออกเดินทางแบบนี้มันก็สนุกไปอีกแบบนึง ทุกเขตอุทยานนะครับ ก็จะมีที่เที่ยวแต่ละที่ที่แปลกไม่เหมือนกันนะครับ มีความงามไม่เหมือนกันเลย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ ก็เป็นแผนฉุกเฉิน แก้ขัดไปก่อนนะครับ ถ้าผมออกเดินทางเนี่ยก็จะมีติดไว้บางทีก็เป็นขนมอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแล้วครับ ก็มีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดเลย แต่ว่าจุดนี้นะครับ ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรงนะครับ แล้วก็ลึกอันตรายครับ ถ้าจะเล่นต้องไปเล่นจุดที่ผมลงไปเมื่อกี้ครับ ที่นี่นะครับ กว้างขวางมากเลย ใครจะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวก็ดีครับ ดีเลยแหละ แล้วจุดที่ผมนั่งนะครับ ก็คือจุดนั่งรับประทานอาหารเขาให้นั่งแค่จุดนี้ครับ ถ้าลงไปนี่เขาไม่ให้ลงไปกินข้างล่างก็แบบนี้แหละครับ กินง่ายอยู่ง่าย มาเที่ยวแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องรักษาเลยคือความสะอาด เรากินอะไรเสร็จแล้วนะครับ พวกขยะขวดพลาสติกอะไรต่างๆ เราก็ใส่ถุงแล้วก็ไปใส่ในถุงขยะในถังขยะที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ช่วงระหว่างที่รอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันสุกนะครับ เราก็นั่งชมดูน้ำตกอะไรไปก่อนนะครับ นั่งกินลมชมน้ำตก โอ้แค่นี้ก็ฟินแล้วนะครับ บางครั้งคนเราก็อาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้ว เนี่ยแหละนะครับ ผมก็ชอบแนวแบบนี้ ตอนที่ผมมานะครับ ไม่แน่ใจว่าผมมาเช้าหรือเปล่าแต่พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ ขยันขันแข็งมากๆเลย เนี่ยครับ ตัดต้นไม้ทำความสะอาดดูแลความสะอาดนี้ถือว่าดีเลยครับ ผมก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าบางครั้งผมไปอุทยานที่มีน้ำตกเนี่ยนะครับ แต่ที่ผมไม่ได้ไปถ่ายน้ำตกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ามันบางทีมันไกลนะครับ ไม่ไหว สู้ไหวก็แค่นี้ครับ300 เมตร แต่ถ้าเกิน300 เมตรไปนี่ก็หอบแหกครับ แต่ถ้าไปเจอเส้นทางแบบธรรมชาติเนี่ย100-200 เมตรก็แย่ครับงอมเลย <laughs> ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนี่ยแหละครับ ถ้าไม่ไกลมากเนี่ยผมก็มาถ่ายนะ แต่ถ้าเกิดไกลกว่านี้บางทีมันก็ไม่ไหวครับ ใจอยากไปนะครับ เส้นทางธรรมชาติเนี่ย แต่สำหรับคนหุ่นหมีอย่างผมเนี่ย90 โล 100 โลนะครับ ไม่ไหว <laughs> ยอมครับ ยอม ขอยอม <laughs> แพ้ <laughs> ได้แล้วนะครับไอ้ที่ได้เนี่ยมันหิวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคครับ ได้แล้ว หลายคนก็คงคิดนะครับ โอ้โห มาเที่ยวน้ำตก กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็วิถีแบบเดินทางนะครับ มอเตอร์ไซค์แค่เสื้อผ้าสัมภาระผมก็เต็มหมดแล้วครับ ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ โอ้ ของกินมันมากกว่านี้ครับ แต่เนี้ยเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะเราก็แบบง่ายนะครับ เอาง่ายไว้ก่อน แล้วลองคิดดูนะครับ นั่งกินไปด้วยชมน้ำตกไปด้วยเนี่ย โอ้โห อะไรมันจะวิเศษขนาดนี้นะครับ แบบง่ายๆ ไม่พอครับ เดี๋ยวเติมท็อปปิ้งก่อน ปกติถ้าอยู่บ้านเนี่ยมันจะมีหมูมีไข่มีอะไรนะครับ อันนี้เราก็ ซื้อจากร้านค้าข้างทางนะครับ เอาแบบง่ายๆ 2 ห่อนะครับ บอกได้คำเดียวแน่น แน่นจุก <laughs> ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำมันก็เลยออกแดงหน่อยๆ ถ้าเป็นช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับ น้ำนี่คิดว่าน่าจะใสปิ้งเลย บรรยากาศก็โอเคครับร่มรื่น มีอุปกรณ์การช่วยเหลือ มีพี่นักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปแบบวิวเงี้ยนะครับ สายถ่ายรูปนี่ห้ามพลาดเลยครับ สวยจริงๆ ถ้ามีเป็นแบบกล้องโปรนะครับ โอ้โห งดงามเลยทีเดียว สุกยังเนาะหิวแล้ว <laughs> ยัง หลังจากที่ผมไปด้านบนมานะครับ ผมกำลังจะเดินไปที่สะพานสลิงนั่นเองครับ ผมก็ยังเหลืออีก3อุทยานนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า อุทยานแห่งชาติ ภูแลนคา อุทยานแห่งชาติไทรทอง แล้วก็อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามนะครับ อีก3ที่ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าเนี่ย การเดินทางในรอบนี้ของผมนะครับ ตั้งใจเที่ยวอุทยานอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ สะพานสลิง เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสะพานสลิงข้ามไปฝั่งโน้น เป็นเส้นทางธรรมชาติอีกเส้นหนึ่งนะครับ โอ้ลุ้นดีครับ <laughs> จุดกลางสะพานสลิงนะครับ ก็อยู่ระหว่างกลางของน้ำตกเลยที่ไหลลงมาจากด้านบนนะครับ ด้านนี้ก็สวยดีครับ แต่ไม่น่าจะลงเล่นได้เพราะคิดว่าน้ำมันน่าจะลึก มองลงไปข้างล่างนี่เสียวแทนเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าสวยดีครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางธรรมชาติครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ น้ำตกตาดโตนสวยดีหรือเปล่า ถ้าสวยก็คอมเมนต์บอกขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับตกตาดโตนเนี่ยนะครับ อยู่ที่บ้านนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินี่เองครับ ใครสนใจที่จะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องออกเดินทางไปที่เที่ยวจุดอื่นนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย ไปก่อนครับ บ๊ายบาย